ครับโจ้เลี้ยงไปโจ้เลี้ยงไปจับบอลนิดหน่อยครับผมหลักนิดนึงครับผมตอนนี้พี่บอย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 เสียบอลไปพี่บอยพี่โจ้โจ้ยิงโจ้ยิงโอ้โหนิดเดียว มาแล้วมาแล้วกับพี่แก้วกับแก้ว เอามายิงยิงยิงโอ้โห ลูกนี้ครับนิดเดียวนิดเดียวครับช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกลำเลียงระบิดวิธีบัตรเสียว จังหวะนี้การถึง อีก30วินาทีนะครับก่อนผู้ระบาดเจ็บนะครับอีก30วินาทีมิสเตอร์บุญช่วยบอกมาครับมิสเตอร์บุญช่วยผู้การจากฟีฟ่านะครับวันนี้พี่บอยพี่บอยเซ็ตบอลมาพี่บอยอาจารย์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 มาแล้วเจ๊ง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 โอ้ย นิดเดียวนิดเดียวใส่โอใส่ไปไอ้แจ๊คครับไอ้แจ๊คจับตอนนี้ล็อกเอาครับ ตอนนี้โจครับโจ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  โจโจพูดใส่หัวโอ้โหใส่หัวสุดท้ายวันสวยผัดวันสวยแต่วันสวย พี่บอยบอกเหนื่อยครับพี่บอยบอกเหนื่อยเหนื่อยมากครับเพราะว่าพี่บอยยิงแต่สระบุรีจนถึงบุรีรัมย์มานะครับครับตามรายทางพี่บอยบอกยิงมาตลอดพี่บอย ครับผมมาแล้วพี่พงศ์พี่พงศ์ ผมสิครับ
เรา เอาบอลให้ก่อนเราครึ่งหลัง
อ๋อ
นี่ครับอันนี้ผมสึกจากชิดพงศ์ครับ
พูดดูดีครับดูดีครับว่าไงครับทีมฝั่งตรงข้ามมีอะไรจะพูดไหมไหนล่ะ ไหนล่ะ ไหนล่ะว่าไงไหนล่ะไหนไหนล่ะอยู่ไหนอยู่ไหน เอาครับคุยหนึ่งเมืองทองเมืองทองเมืองทองว่าไงครับ
ครับทีมของเราวันนี้ก็
โอ้ดูดีครับ
คือตอนนี้เราเล่นไม่ออกครึ่งแรกคือแบบ test
เฮ้ย
ครึ่งแรกคือ เรายิงไม่ได้ครับเรามีโอกาสยิงตั้งเยอะแต่ว่าเราไม่อยากยิงเข้าครับผม ทีมเรา
เหนื่อยครับ
test
ทีมเราครับทีมเราเหนื่อยครับสรุปแล้วก็ทีมเราเหนื่อยยิงไม่ได้ครับเพราะว่าตี 3แล้วต่อไปขั้นรายการไหมท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากสักเพลงไหม กระตุ้นไม่เอาครับ อ๋อไม่เป็นไรครับเพราะว่าหลังจากจบภารกิจนี้ครับจบแบบนี้แล้วเขาจะไปเป่านกหวีดครับจะเอาไปเจอกันเขาได้นะครับ
แต่มึงเอาโคโยตีมาเปิดกับว่าขึ้นหรอก
โอ้หนักแล้วไม่เป็นไรครับ
พี่บอยยิงพี่บอยยิงโอ้โหพี่บอยขาอ่อนพี่บอยขาอ่อนไป ไซโอไซโอ พี่บอยจับบอลพี่บอย นะครับสิพงศ์ล็อกนิดนึงจังหวะสองจังหวะสองจะถึงยิงจังหวะสองส่งปลายบอลโอ้โหติดนิดนึงติดโจครับโจครับโจครับจับบอลนิดนึงจับบอลนิดนึงยิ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 ง โอ้โห กองครับกองเบอร์1ครับสายโหดจับเลี้ยงไปนิดหน่อย ครับ ออกข้างไป ขอใจแรกมาทำสองผลงานเพลงค่ะหลังจากคอย นำมาสู่ที่กันนะคะ คนโสดมาไหนขอเสียงหน่อย สาวขอเผลอเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจงานหลายปีบ่มีอะไรคนในบ้านรักใครสามีเรื่อยมาพอถึงวันนี้เอาเมียหน่อยผมเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะมาเต้นหน้าห้างให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยเสียงสาวชุดดำหน่อยแล้ว สาวชุดดำคือสาวที่เซ็กซี่ที่สุดในค่ำคืนนี้ไป รักแท้ของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไรเอาใจแรกใจอย่างนี้มันก็ดูแลดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แปลว่าให้รอ ขอเสียงกระเทยหน่อยจ้า เรามีที่ให้ผ่อนคลาย คือชมรมแดน ออกมา ความสุขมี อย่าที่มัว เป่า เดซ่าขอเสียงหน่อยจ้า
สตรอเบอรี่ มันมีเยอะแยะ
<laughs>
ก็ได้น้องนอน หนาวใจ น้อง ขอได้นอนแน่